ระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐพุทธศักราช 2560 คำว่าผู้ถือหุ้นรายใหญ่ให้หมายความว่าผู้ถือหุ้นซึ่งถือหุ้นเกินกว่า25%ในกิจการนั้น ให้เผยแพร่ประกาศและเอกสารซื้อจ้างด้วยวิธีตลาดอิเล็กทรอนิกส์เป็นเวลาไม่น้อยกว่า 3 วันทำการ การกำหนดวันให้ผู้ยื่นข้อเสนอนำตัวอย่างพัสดุมาแสดงให้กำหนดเป็นวันใดวันหนึ่งภายใน 5 วันทำการ กรณีรับฟังความคิดเห็นจากผู้ประกอบการให้นำร่างเอกสารเผยแพร่เป็นเวลาไม่น้อยกว่า 3 วันทำการ การเผยแพร่ประกาศและเอกสารซื้อจ้างด้วยวิธีประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์มีเงื่อนไขดังนี้ 1. การซื้อจ้างครั้งหนึ่งวงเงินเกิน 500,000 บาท แต่ไม่เกิน 5 ล้านบาทให้กำหนดไม่น้อยกว่า 5 วันทำการ 2. การซื้อจ้างครั้งหนึ่งวงเงินเกิน 5 ล้านบาท แต่ไม่เกิน 10 ล้านบาทให้กำหนดไม่น้อยกว่า 10 วันทำการ 3. การซื้อจ้างครั้งหนึ่งวงเงินเกิน 10 ล้านบาท แต่ไม่เกิน 50 ล้านบาทให้กำหนดไม่น้อยกว่า 12 วันทำการ 4. การซื้อจ้างครั้งหนึ่งวงเงินเกิน 50 ล้านบาทขึ้นไปให้กำหนดไม่น้อยกว่า 20 วันทำการ กรณีมีการสอบถามรายละเอียดให้เกิดความชัดเจนให้ชี้แจงก่อนถึงวันเสนอราคาไม่น้อยกว่า 3 วันทำการ การประกวดราคานานาชาติการเผยแพร่ประกาศและเอกสารซื้อจ้างให้เผยแพร่ไม่น้อยกว่า 30 วันทำการ ให้เผยแพร่ประกาศและเอกสารสอบราคาเป็นเวลาไม่น้อยกว่า 5 วันทำการ การจ่ายเงินล่วงหน้าจะกระทำมิได้เว้นแต่การซื้อจ้างจากหน่วยงานของรัฐจ่ายได้ไม่เกิน50%การซื้อจ้างนอกจากกรณีตามมาตรา 56 2 ขอ ให้จ่ายได้ไม่เกิน15%ราคาซื้อจ้าง การจ่ายเงินค่าเช่าล่วงหน้าในการเช่าให้กระทอหาได้เฉพาะกรณีมีระยะเวลาไม่เกิน 3 ปีตามหลักเกณฑ์ 1. การเช่าจากหน่วยงานของรัฐจ่ายได้ไม่เกิน50%ของค่าเช่าทั้งสัญญา 2. การเช่าจากเอกชนจ่ายได้ไม่เกิน20%ของค่าเช่าทั้งสัญญา ให้เผยแพร่ประกาศและเอกสารจ้างที่ปรึกษาเป็นเวลาไม่น้อยกว่า 5 วันทำการ การจ้างที่ปรึกษากรณีจำเป็นต้องจ่ายค่าจ้างล่วงหน้าให้จ่ายได้ไม่เกิน15%ของค่าจ้างตามสัญญาสำหรับการจ้างหน่วยงานของรัฐให้จ่ายเงินค่าจ้างล่วงหน้าได้ไม่เกิน50%ของค่าจ้างตามสัญญา ให้เผยแพร่ประกาศและเอกสารจ้างออกแบบหรือควบคุมงานก่อสร้างเป็นเวลาไม่น้อยกว่า 15 วันทำการ กรณีต้องชี้แจงรายละเอียดให้กำหนดเป็นวันทำการวันใดวันหนึ่งให้ทุกรายทราบไม่น้อยกว่า 7 วันทำการ ผู้ให้บริการจ้างออกแบบหรือควบคุมงานก่อสร้างจะต้องมีสัญชาติไทย กรรมการผู้จัดการหรือหุ้นส่วนจะต้องเป็นคนไทยและถือหุ้นเกิน50%การทำสัญญานอกจากการจ้างที่ปรึกษาให้กำหนดค่าปรับเป็นรายวันในอัตราตายตัวร้อยละ 0.01 ถึง 0.20 เว้นแต่การจ้างซึ่งต้องการผลสำเร็จทั้งหมดพร้อมกันให้กำหนดในอัตราร้อยละ 0.01 ถึง 0.10 แต่ต้องไม่ต่ำกว่าวันละ 100 บาทสำหรับงานก่อสร้างสาธารณูปโภคที่มีผลกระทบต่อการจราจรให้กำหนดในอัตราร้อยละ 0.25 ในสัญญาจ้างที่ปรึกษาหากกำหนดค่าปรับให้กำหนดในอัตราร้อยละ 01 ถึง 0.10 หลักประกันการเสนอราคาและหลักประกันสัญญาให้กำหนดมูลค่าเป็นจำนวนเต็มในอัตราร้อยละ 5 เว้นแต่เห็นว่ามีความสำคัญเป็นพิเศษจะกำหนดอัตราสูงกว่าร้อยละ 5 แต่ไม่เกินร้อยละ 10 ก็ได้ สัญญาที่มีระยะเวลาผูกพันเกิน 1 ปีกรณีที่หลักประกันต้องปรับปรุงในทางที่เพิ่มขึ้นและคู่สัญญาไม่นำหลักประกันมาเพิ่มให้ครบจำนวนภายใน 15 วันให้หน่วยงานของรัฐหักเงินค่าพัสดุงวดสุดท้ายการจ้างที่ปรึกษาจากหน่วยงานของรัฐที่แบ่งการชำระเป็นงวดให้หักเงินที่จะจ่ายแต่ละครั้งในอัตราไม่ต่ำกว่าร้อยละ 5 แต่ไม่เกินร้อยละ 10 ของเงินค่าจ้างเพื่อเป็นการประกันผลงาน หากต้องมีการปรับเกินร้อยละ 10 ของวงเงินให้พิจารณาบอกเลิกสัญญาเว้นแต่คู่สัญญายินยอมเสียค่าปรับ กรณีที่ผู้ขายผู้รับจ้างส่งมอบพัสดุไม่ครบถ้วนหรือไม่ถูกต้องให้แจ้งผู้ขายผู้รับจ้างภายใน 3 วันทำการการตรวจรับพัสดุที่เป็นชุดถ้าขาดส่วนประกอบอย่างใดอย่างหนึ่งไปแล้วไม่สามารถใช้การได้ให้ถือว่าผู้ขายหรือผู้รับจ้างยังมิได้ส่งมอบพัสดุนั้นและแจ้งผู้ขายผู้รับจ้างภายใน 3 วันทำการ การตรวจรับพัสดุในงานจ้างก่อสร้างให้ตรวจผลงานที่ผู้รับจ้างส่งมอบภายใน 3 วันทำการ ในวันกำหนดเริ่มงานและกำหนดส่งมอบงานแต่ละงวดให้รายงานผลการปฏิบัติงานของผู้รับจ้างให้คณะกรรมการตรวจรับพัสดุทราบภายใน 3 วันทำการนับแต่วันถึงกำหนดนั้นกรณีที่สัญญาครบกำหนดส่งมอบและมีค่าปรับเกิดขึ้นให้แจ้งการเรียกค่าปรับภายใน 7 วันทำการ กรณีที่หน่วยงานของรัฐมิได้เป็นฝ่ายบอกเลิกสัญญาหรือมิได้เรียกค่าปรับแล้วแต่กรณีหากเห็นว่าหน่วยงานของรัฐต้องรับผิดชดใช้ค่าเสียหายให้คู่สัญญายื่นคำขอภายใน 15 วันนับถัดจากวันที่บอกเลิกสัญญาหน่วยงานของรัฐต้องออกใบรับคำขอให้ไว้เป็นหลักฐานและพิจารณาให้แล้วเสร็จภายใน 60 วันนับถัดจากวันที่ได้รับคำขอขยายได้ไม่เกิน 15 วันนับถัดจากวันครบกำหนดให้แจ้งผลการพิจารณาเป็นหนังสือเมื่อพิจารณาคำร้องแล้วเสร็จภายใน 7 วันทำการในกรณีมีเหตุสงสัยว่าผู้ยื่นข้อเสนอกระทำการอันเป็นการขัดขวางการแข่งขันอย่างเป็นธรรมหรือไม่สุจริตให้มีหนังสือแจ้งผู้ยื่นข้อเสนอชี้แจงรายละเอียดข้อเท็จจริงภายในกำหนดแต่ต้องไม่น้อยกว่า 15 วัน การขอเพิกถอนการเป็นผู้ทิ้งงานได้โดยต้องแสดงหลักฐานประกอบการพิจารณามาด้วยหลักเกณฑ์ ดังนี้ 1. ถูกขึ้นบัญชีเป็นผู้ทิ้งงานมาแล้วไม่น้อยกว่า 2 ปีโดยจะต้องไม่เคยมีผลการประเมินเป็นผู้ไม่ผ่านเกณฑ์ 2. ถูกขึ้นบัญชีเป็นผู้ทิ้งงานมาแล้วตั้งแต่ 5 ปีขึ้นไปคณะกรรมการวินิจฉัยอาจเสนอปลัดกระทรวงการคลังเพื่อเพิกถอนผู้ทิ้งงานมาแล้วไม่น้อยกว่า 10 ปีก็ได้ ผู้ทิ้งงานรายใดหากถูกสั่งให้เป็นผู้ทิ้งงานซ้ำอีกภายในระยะเวลา 3 ปีการเพิกถอนครั้งหลังผู้ทิ้งงานจะไม่มีสิทธิ์ได้เพิกถอนตามข้อ 1 แต่จะมีสิทธิ์ตามข้อ 2 เมื่อครบกำหนดระยะเวลา 8 ปี เมื่อครบกำหนดยืมให้ผู้ให้ยืมหรือผู้แทนติดตามทวงพัสดุที่ให้ยืมคืนภายใน 7 วันนับแต่วันครบกำหนดภายในเดือนสุดท้ายก่อนสิ้นปีงบประมาณให้แต่งตั้งผู้รับผิดชอบซึ่งมิใช่เป็นเจ้าหน้าที่ตรวจสอบการรับจ่ายพัสดุในงวด 1 ปีที่ผ่านมาและตรวจนับพัสดุประเภทที่คงเหลืออยู่เพียงวันสิ้นงวดนั้นและรายงานผลการตรวจสอบต่อผู้แต่งตั้งภายใน 30 วันทำการนับแต่วันเริ่มดำเนินการตรวจสอบ การจำหน่ายโดยปกติให้แล้วเสร็จภายใน 60 วัน ผู้ใดเห็นว่าหน่วยงานของรัฐมิได้ปฏิบัติให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กำหนดการยื่นข้อร้องเรียนต้องดำเนินการภายใน 15 วัน